สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ChickenGun ตอนนี้ EP เท่าไหร่ลืมไปหมดแล้วว่ามันเริ่มเป็นหลักสิบแล้ว EP ที่ ChickenGun เป็น EP ที่ 12 ตอนนั้นอัด 57 นาที จะบ้าตาย มาดูกล่องไมค์กันบ้าง กล่องไมค์เหมือนเรามารีวิวกล่องไมค์เลย เหมือนมารีวิวเกม เนี่ย อันนี้สายชาร์จ ผมไม่ได้มาสปอนเซอร์นะ ผมจะเอาภาพกล่องไมค์ให้ดู ต้องชาร์จสำรองก่อน ไมค์มันจะเป็นแบบนี้ ให้ดู เหมือนมาสปอนเซอร์ไมค์เดี๋ยวผมจะเอาภาพมาให้ดูนะ ภาพไมค์อันนี้ ไมค์ตัวที่ผมอัด ตอนนี้ต้องเอาไมค์มาชาร์จก่อนเผื่อไมค์ตัวหนึ่งแบตหมดแค่นี้ก็จะไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว ส่วนไมค์ตัวนี้จะอัดวิธีใส่ทำยังไง ถ้าผมเสียบแล้วมันจะดับไหม 1 2 3สายไมค์ก็จะเป็นประมาณนี้ ให้เอาสายไมค์นั้น อันนี้คือโทรศัพท์ที่เราจะถ่ายเสียบลงไป เวลาเสียบเสร็จแล้วมันก็จะมีตัวนี้ใช่ไหม ตัวเชื่อมสัญญาณ และเราเสียบตรงนี้ ส่วนตรงนี้เอาไว้ทดสอบเสียง ผมจะไม่ใส่ แล้วผมก็จะกลับมาใส่ รอบนี้จะไม่ได้ยินเสียงผมนะ ผมต้องเปิดก่อน วิธีการเปิดไมค์ก็กดตรงนี้ ก็จะติดแล้ว แต่ไฟมันยังไม่ขึ้น ไฟมันยังไม่ขึ้น โอ้ ฝนตกแล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็นเหมือนกัน และเราก็เสียบ อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะ มาเสียบ
นี้เสียงผมเปลี่ยนแล้ว แค่นี้ก็สตรีมเกมแบบเด็กบ้านๆ ผมจะเอาไมค์ให้ดู ผมจะถ่ายการอัด นี่คือภาพการอัด ส่วนกล่องไมค์อันนี้เก็บไว้ ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ถ่ายภาพก่อน จะเอาไปแปล ถ่าย ภาพที่ได้ แทนเดนเดนเดนแทนเดนเดน นี่คือภาพเบื้องหลังในการถ่ายคลิป โห โคตรสุดยอดมาก ลองเอามาแปลซิว่ามันจะได้ไหม เนี่ย การสตรีมเกมเขาจะเป็นแบบนี้ จะดูภาพไม่ได้ดูเขา เนี่ย การสตรีม เนี่ยของเขาจะเป็นแบบนี้ ใช่การสตรีมหรือเปล่า อันนี้ก็ถ่ายคลิป short หรือเปล่า ผมจะต้องหากล่องไมค์ ต้องหาภาพกล่องไมค์ ภาพกล่องไมค์อยู่ไหน ภาพกล่องไมค์ เดี๋ยวขอไปถ่ายก่อน เสร็จแล้วเอามาแปลเลย เอาไม่ใช่ เอาภาพนี้ เนี่ย ไมค์อันละ ไม่ โอ้โห สินค้าหมด ของไมค์ เดี๋ยวขอหาอัน ของไมค์ ใช่หรือเปล่าอันนั้น ก็ไม่รู้ ไม่ใช่แบบผม อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้หรือเปล่ามีตัวไมค์จิ๋วด้วย เดี๋ยวขอหาอันที่ได้ก่อน เดี๋ยวขอตัดไปฉายเสร็จก่อนนะกัน อันนี้ผมถ่ายรูปไมค์อัดของตัวเองอยู่ ไม่ใช่จะออกนะ ว่า เนี่ย ลองว่ามันจะแปลได้ไหม เนี่ย ไมค์เป็นแบบนี้ แบบนี้เลย สินค้าแบบนี้ราคาเท่าไหร่ ราคา600 บาท ราคา600สั่งใน Shopee ตัดไปตอนเล่น ChickenGun เสร็จนะกัน วันนี้ไม่ได้มารีวิวไม่มารีวิวเกม ChickenGun อยากรู้ว่าผมได้อัพเงินอะไรมาบ้างลองไปดูกัน ลืมบอกไปครั้งที่แล้วเราจะเล่นเกมนี้ใช่ไหมไอเกมยันเมเละเราจะมาเล่น1 2 3 4ว่าอันไหนดีที่สุดผมจะให้คะแนน แล้วก็เข้า ChickenGun ตัดไปตอนเสร็จเลยนะกัน ขยับมาอีกนิดว่าผมชอบตีขาบ่อย เนี่ย การอัดโอ้โหจอขาวมากผมได้ซื้อปืนใหม่นะ ผมมีเงินอยู่ 6,000 นั่นก็คือปืน นี้ เป็นปืนแบบทหาร เสือปืนนี้ยิงไม่ไกลมาก แค่ 160 เมตรหรือเปล่า อ่ะ เราจะมาเล่นฟาร์มเงินกัน โห เสียงฝนตกหนักเลย คลิปอัดไปได้ 6 นาทีกว่า เราจะมาเล่นด่านอะไรผมจะปิดตานะ ขอไปหาผ้าปิดตาก่อน ไม่เจอผ้าปิดตา มันของมันหมด ผมจะใช้การหันหลัง หันคอ หันหลับตา มา หนึ่ง สอง สาม โอ้น้อยนอก เล่นแมปด้านบน ว่าผมจะเล่นกี่ครั้ง ผมจะเล่นแบบสุ่มมาแค่ 3 ครั้ง โอ้ แมปยิง โอ้ แมปปะทะกัน แมปปะทะ ผมเล่นไม่เก่งเพราะว่าผม แมปปะทะกัน ระหว่างหมูกับลิง เฮ้ย อ้าว ทำอะไร อ้าว ผมเล่นไม่เก่งเนี่ย เล่นไม่เก่งมาก แม้จะมีปืนเท่ๆแล้วก็ตาม แสดงว่าเล่นอันนี้ไม่ได้ ผมลองยอม ทำบั๊กสิ ได้ คนรัสเซียด้วยเล่น ไหนลิง ตัวเขาหายไปไหน หู หายไปไหน เฮ้ย เล่นไม่เก่ง ลองปิดตาก็ได้เนี่ย เล่นบางครั้ง แบบนี้ไม่ชอบเลย ได้ปืนใหม่ด้วย อันนี้คือปืน อันนี้ แม้จะไม่แรงมากแต่ผมซื้อมา ว่าจะใช้แทนที่ด้วยปืนไม้อันนี้ ปืนอันนี้ก็เป็นปืนประจำตัวแล้ว เอาลายนี้เพราะว่ามันถูกดี กับดักมันสักหน่อย แต่ผู้คุมไม่ดีมากนักว่าห่วงเรื่องมุมกล้องต้องยกขึ้น แต่ยกขึ้นมันไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไร แบบนี้รอดได้ เดี๋ยวขอปรับมุมกล้องก่อน จะได้แล้ว มีช่องคุณ Ender Dragon เขาได้มาถ่ายคลิปบอกว่ามันจะมีรถแบทแมนอยู่ในท่อ แต่ผมไปหาแล้วมันไม่เจอ หรือว่าเขาแก้ หรือว่าเขาแก้ หรือว่าหลอกลวง เนี่ย กดแล้วก็ไม่มีอะไร ใช่ เฮ้ย ได้ยินเสียงรถอยู่ ได้ยินเสียงรถ ได้ยินเสียงรถอยู่ ได้ยินเสียงรถ ได้ยินเสียงรถ ไหนรถวะ ไม่เจอเลย ไม่ได้ ลองตามเขาไปนะกัน ถ้าเราอยู่นี่นานเราก็จะได้เงินน้อย เราต้องทำให้เร็ว คุณ Ender Dragon ทำได้สูงสุดอยู่ที่ 250 เหรียญ อยากให้ฟาร์มเงินให้ได้เนี่ย อาจจะต้องฟาร์มเงินให้ถึง 100 ให้ติด จะบอกว่าเครื่องที่อัดคลิปอยู่ ผมโหลด ChickenGun มาแล้ว อาจจะทำคลิปได้ อาจจะทำเป็นคลิปเนื้อเรื่องหรือเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ อาจจะสนุกไปอีกแบบ อาจจะไม่ต้องไปซื้อมือถือเพิ่มแล้ว และคนที่เล่นยังเป็นคนรัสเซียมันมีแค่สองคนได้แก่คนไทยและคนรัสเซีย แต่เราเป็นมิตรว่าเขาไม่ยิงเราดอกว่าเรามาเล่น map เก็บของเราไม่ได้เล่น map ฆ่ากันเอง ถ้าเราเล่น map เก็บของฆ่ากันเองรับรองว่าไม่รู้ว่า monster มาทำอะไร monster ก็จะมาเป็นตัวล่อให้เรา เขาขึ้นไปอยู่ด้านบนได้ยังไง โอ้ รู้แล้ว เขาจะทำบั๊ก เขาใช้ลากรถลงไปหน่อย ช่วยหน่อย และเขาลงไปได้ยังไง โอ้ ขอโทษ sorry ผมทำรถเขาพังเนี่ย ขอโทษ sorry ผมพิมพ์ภาษารัสเซียไม่เป็น เพราะผมไม่เก่ง ว่าถ้าเป็นพวกแมงมุมเราก็ต้องโดด ต้องโดดเพื่อไม่ให้การยิงมันฆ่าเรา ใช่หรือเปล่าเป็นวิธี จะบอกว่าเกม ChickenGun ตัวละครเราเดินได้อย่างเดียววิ่งไม่ได้ แบบลากไปจนสุดยังวิ่งไม่ได้ วิ่งได้อย่างเดียวแบบ ตัวละครเดินได้อย่างเดียว ถ้าจะทำซีรีส์วิ่ง วิ่งหนี วิ่งซีรีส์เรื่องช่องเฮียเซนที่มาเป็นซีรีส์ คุณยายสปีดเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแต่งยากเพราะว่าคุณยายสปีดวิ่งเร็ว คุณยายสปีดใน ChickenGun แค่ไม่ได้มา วิ่งไล่แค่มาเดินไล่เฉย ผมทำรถเขาพังทำเป็นรถทำ รถแบทแมนพัง เนี่ย อ้าว เซิร์ฟ bug หรือเปล่า ไม่ได้เงินด้วยเซิร์ฟ bug ต้องเอาใหม่ เซิร์ฟ bug เหรอ หรือว่าเขากดออก จนเซิร์ฟมัน bug มีกี่คนแค่คนเดียวเอง ผมเราให้เขาหาและก็ให้เขาปีน และให้เขาโดด และให้ส่วนผมเป็นตัวเก็บของ หรือว่า map มัน bug หรือว่าเขาขึ้นพอแล้วผมจะไปเก็บ แล้วมัน bug หรือว่าตัวเกมมัน bug เอาไม่ใช่ปืนนี้ ในอนาคตอาจจะเปลี่ยนลายเป็นลายสหรัฐอเมริกา คำถามรู้ว่าเกมนี้สร้างมาจากสเปนไหม เพื่อนบอกตอนป.5 เทอม 1 ตังก็เชื่อใจได้นิดหน่อย โหยังเล่นคนรัสเซียเหมือนเดิม ส่วนใหญ่เกมใน ChickenGun ส่วน ใหญ่มักส่วนใหญ่มีคน ส่วนใหญ่เป็นคนยุโรป ส่วนใหญ่ไม่มีคนเอเชียไม่มีคนไทย หาคนไทยค่อนข้างยาก ตอนนี้ผมโดนตามล่าอยู่ เอาปืนนี้เพราะว่ามันเท่ และปืนนี้มันพอเหมาะเหมือนปืนอันนั้นเหมือนไอ้ปืนแบบนี้ผมจะถือปืนแบบนี้แทน แสดงว่าปืนกลางอันนี้มันอาจจะไม่มีค่าแล้ว ดูเสียงยิง นี่คือปืนกาก นี่คือเสียงปืนนี้ นี่คือเสียงปืนอันนี้คล้ายกันไหม เหมือนกัน แค่เน้นความเท่เฉยๆ ปืนตอนนี้ผมบั๊กแล้ว อันนี้ก็บั๊ก ส่วนอันเก่าก็ไม่บั๊ก มันบั๊กเพราะเปลี่ยนท่านี้ปืนคือนี่คือเสียงปืน ผมอันนี้คือปืนอะไร ผมจะเรียกชื่อตัวเองว่าปืนลูกโม่ อ้าว ผมต้องโดดข้ามไปให้ได้ เอาของ จะตั้งชื่อว่าปืนลูกโม่หรือเปล่า ตั้งชื่อว่าปืนที่มันจะอยู่ในเกมเหมือนชีสติ๊กแมนอะไรสักอย่าง ตายอีกแล้วหนึ่ง อันนั้นปืนอะไรผมลองปืนเมื่อกี้ ผมลองใช้บ้าง ปืนมันท่าทางท่าถือมันบั๊กแล้วมันเอียง จะบั๊กถ้าเรานั้นเล่นปืน RPG เนี่ยมันก็จะบั๊กแบบนี้เลย อาจจะเป็นให้ตัวเกมต้องแก้ และพอยิงได้อยู่ แต่อยู่ในมุมมองมันบั๊กไหม กดไม่ได้ ก็บั๊กเหมือนกัน สาเหตุมันบั๊กเป็นเพราะที่ตัวเกมนั้นเนี่ยยังเป็นเกมที่บั๊ก ถามว่าเกม ChickenGun บั๊กไหม ไม่ได้บั๊กเยอะอะไรมาก ผมเล่นมาหลายรอบแล้วมันไม่บั๊ก วิธีแก้ปืนงออันนี้เราต้องมีแค่วิธีเดียวออกจาก map แล้วก็ออกจาก map แล้วก็เข้า map ใหม่ แค่นี้เราปืนมันก็จะหายบั๊กแล้ว บางคนไม่ได้เล่น ChickenGun นานๆแบบมีเลเวลถึง300 500อะไรประมาณนี้ แบบเขากลับมาเล่นใหม่ ตัวเกมมันบั๊กมาเป็นตัว หรือว่าเขาโดนแฮ็กหรือว่าโดนแฮ็กหรือว่ามันเป็นเพราะตัวเกม หรือว่าตัวเกมที่เขาโหลดนั้นมันเกิดเจ๊งไปที่เรียบร้อย หรือว่าตัวเกมนั้นโดนแฮ็ก ขึ้น ขึ้น แล้วไปยิงมันทำไม โอ้ เขายิงบันได และตัวเองจะ อยากฟังเสียงคมๆเหรอ นี่คือเสียงไมค์ อาจจะมีไมค์ตัวหนึ่งอุดรูตรงนี้ขึ้นมาเร็วๆ อย่าตายนะ อย่าตาย ขึ้น แมปนี้มันหลอนไหม มันหลอนตรงกระตังหลอนมากที่สุดอันดับหนึ่ง อันนี้คือหลอนข้างหลังแหละ กลัวมอนสเตอร์มาโคตรหลอน ถ้าเป็นคนกลัวผีนี่คือไม่กล้าเล่นแมปนี้เลย ลองมาปิดไฟบ้าง ปิดไฟ เออ ดีเลย แต่มันจะร้อน อ้าว ไฟเจ๊ง เจ๊งผมไม่ได้เลยนะ เนี่ย เลย เล่นประตูสีผมหอม ลองฟังเสียง ASMR นี่มันยูทูบเบอร์บ้านไหนเนี่ย เฮ้ย ตัวฮอไปแล้ว ยูทูบเบอร์บ้านไหนฉีดน้ำหอมใส่ไมโครโฟนจิ๋วอันนี้ เดี๋ยวขอทำตัวมันให้ดีก่อน ได้เงินมาเท่าไหร่ เขาถ้าคุณแสดงว่าไอ้รถแบทแมนที่ผมยิงทิ้งไปมีจริง ผมขอจับเปลี่ยนไมค์ก่อน โห ไปดึงท่าไหนออกมา อู้ ไม่ต้องกดออกเลย แค่นี้ก็วาร์ปได้แล้ว ขอเปลี่ยนท่าไมค์ก่อน ท่าไมค์อยู่ตรงไหน ท่าไมค์อยู่ตรงไหน ความเสียง เออ แบบนี้เลย พอได้แล้ว มา สวดเล่นรอบที่สอง รอบที่สอง เล่นแนวซ้ายสวยและซ้ายดี อู้เล่นแบบเซิร์ฟเวอร์ด้วย ผมจะเล่นอะไร ผมลองมาเล่นโกโกวาซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ไม่ตัวเมื่อกี้มันเต็มหรือยัง โอ้ ยังไม่ได้พูดขาดคำเลย แล้วเอาปืนอันนี้มาใหม่ โอ้ รถแลมโบขอโด้หน่อย เสียงอะไร ใช่น้องไหม ไม่ใช่ เอ้ย อันนั้นเขาทำอะไร นี่มันทำโรงงานของเล่นเด็กเถื่อน เสืออันนี้ลบออกเลย ไม่เกี่ยว มาทำความสะอาด มีแต่ของคนรก อันนี้ก็เอาออก อันนี้ห้ามดูเลย เฮเดน ไม่มีอะไร เย่ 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 โซเวียนก็มีความสุข และใครมาแอบมองกันแน่ ใครมาแอบมอง อย่ากวนไหม ไม่กวน เดี๋ยวเขาไม่รัก อันนี้ได้ต้นอะไรไม่สวย ต้องเอาต้นแบบนั้นเหมือนเฮียเซน เฮ้ย เอาไม่ได้ เอาบั๊ก มาเล่นแมปโกโกวากัน ที่ต้องหาพรมด้วย พรม ไม่ใช่พรมอลาดินนะ ผมยังปรับแอร์ 25 องศาเหมือนเดิม นี่ไงพรม พรมอลาดิน ลืมไปวาดเส้น ผมจะไม่บังคับนะ ลืมไปวาดเส้น มา กี้มีคุณเอนเดอร์ดราก้อนมาฆ่าด้วย และนี้อะไร ขอ อ้าว ขอขึ้นรถไปด้วยครับพี่ ช่วงนี้น้ำมันแพง